โอมศีดโอมทงศีดบ่ได้ทรงอาจ ศีดบ่ได้ประมาทคู่ เห็นห้อยคู่ศีดก้มกราบคู่อาบใต้ศีดบ่ได้อาบเหนือ ศีดน้ำพอกอน้ำคู่ สาธุ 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 ฝูงขาทั้งหลายขอโอกาสอาราธนาลุกขะเทวดาเจ้าทั้งหลาย ทั้งพระอินทร์พระพรหมพระญายมราชพระเศรษฐปะพระมหาประธานเจ้าทั้งหลาย ทั้งสิบแปดพระคัมภีร์พระสังคีนีพระลี่พังขา จงได้เสด็จลงมานิยมสมพรแก่ฝูงขาทั้งหลายฝูงขาทั้งหลายเหล่านี้ มีใจใสศรัทธามีมาลายังดอกไม้หอมห้วยเฮา มาบูชาแห่งพระธรรมเจ้าทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ขอให้พระองค์เจ้าจงได้เสด็จลงมานิยมสมพร แก่ฝูงขาทั้งหลายฝูงขาทั้งหลายเหล่านี้ เรียกว่าสาธุ สาธุ สาธุ อิมินาสกาเลนะทางพุทธังอาภิปูสยามะ อิมินาสกาเลนะ ทางธัมมังอาภิปูสยามะ อิมินาสกาเลนะทางสังฆังอาภิปูสยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอาภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สักเคกาเมจารูเปสิลิสิขลัตตเตจันตาลิเค วิมาเน ทีเปรเตจะคาเมตลุวนาคาเนเควันทุมมหิเคเต ผมมาจยันตุเทวาชลทวิสเมยะคคันทัตพนาคา จิตทันตาสันติเกยังมุนิวลวจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสาวนกาโล ยัมปรันตา ธัมมัสสาวนกาโล ยัมปทันตา ธัมมัสสาวนกาโล ยัมพทันตา ฝูงขาทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธขอบูชาคุณพระธรรม ขอให้พระธรรมจงได้เสด็จลงมานิยมสมพร แก่ฝูงขาทั้งหลายฝูงขาทั้งหลายเหล่านี้ จึงขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีตาไฟ ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีหน้าไล ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีหน้ารอด จงได้เสด็จลงมานิยมสมพร แก่ฝูงขาทั้งหลายฝูงขาทั้งหลายเหล่านี้ จึงเรียกว่าติเยมัตตะนัง พุทธะตึงตังธัมมะตึงตังสังฆะตึงตัง ขออัญเชิญพระอรหันตาเจ้าทั้งสิบแปดพระองค์ตาเจ้า จงได้เสด็จลงมานิยมสมพร แก่ฝูงขาทั้งหลายฝูงขาทั้งหลายเหล่านี้ จึงเรียกว่าติเยมัตตะนังพุทธะตึงตังธัมมะตึงตังสังฆะตึงตัง ขออัญเชิญ
โอ้ยมันติดบ่มันติด เคลียร์ให้เราเนี่ย ติดเครื่องเลย เออ พัดบ่ไปเลย
พุทธาตึงตังธัมมาตึงตังสังฆาตึงตัง ขออัญเชิญพระอรหันตาเจ้าเสด็จลงมานิยมสมพร แก่ ฝูงขาทั้งหลายฝูงขาทั้งหลายเหล่านี้
ติเยมัตตนัง
ตีเยมัตตนัง
พุทธ
พุทธาตึงตังธัมมาตึงตังสังฆาตึงตัง พุทธานิมนต์ธัมมานิมนต์สังฆานิมนต์ นิมนต์ นิมนต์ นิมนต์พุทโธ พุทโธ พุทโธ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  พุทโธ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  พุทโธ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  所以个马路我爱就个马路我不是这个啦啦马啦这个啦又爱个啦这个啦又啊不过的个是说的啦巴啦的个啦巴的。โอโบโกลาติตุกโบลุจิกาบาลาอูอาปะกาลาทีเลปูลีปูกาลาโปเลโปกาลาปาลีติกาลาปะเดกาลาจิโดกาบาลาโปเลกาลาติเดกาลาเตเดกาอะไรเดกาลามุตุกโบชิตุกบลาเดกาลาติกาไอชิดบาลูดอายาเดกาลาจิโตบาลาเดกาอโยปะกาลาปะกาลาจิดปะกาจิตปะกาลาจิโอลุกาบาลาติติอูอาไอชิกาลาบาลาติตุกามาลาลุลากามาลาติตุกาลาชิจิกาลามาลาอูอาปะกาลูอิชิกาลากาลาลุเดลาลุดิกาบาลาจุกบาลาติกาลุกบาปะอะไรเดนะมาลานาเนกาลาติตุกาลาติตุกาบาลาตุกบาโอจตุกบาลากติตุกาโอปุติกุลิชิตกาบูดิฮบาลีลาดากาลาจิเดกาลิจิกาลาติอุบกาลิสกระกระติกูปูลิสนากาลนิเดกาลาอุดากาลาติดาลากาลุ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 กุลุกมาลาติลุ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 กาลติกูปูสีดากาลาอะไรดากาลาติกาลาตบโลกาลาติกาลาติกุโลปาปาเรดกาลาเรดกาลาทาลาจิตโบดิสดกาลาเดทา
นั่งอยู่หันลาทาก่อนออกอีก โอ้ญาติโยมมันมาหลายเด้อปู่เด้อ โอ้อยากถามอยากไทยนี่นะปู่เอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะจังสิได้เฮ็ดได้สร้างอ่าจังสิได้โชคได้ลาภเนี่ยมันบื้นนี่นะเลขท้ายสามตัวเฮานี่นะเป็นจังไดเนาะอยู่ดีมีแห้งสำบายดีบ่เนาะปู่ก็ได้
กาลาดีดกาลาดีดกูปะตุดกายีกาลาอุปะอิอิหุเอปะชบะอาอูริกาลาติเออิชุกาลาตุอุชิกาลิตกาลิวะอูกาลาอิอุกาลาเลกาลาตุบาลากาชิตุกูโลตกาลาโตดกาลาตุริจิกาบอลุดิกาลาผู้อุปะปะกาโอ้เฮ็ดแล้วเฮ็ดให้น้ำเด้อเด้อ
เฮ็ดหยังล่ะปู่
คันเฮ็ดแล้วคันสร้างแล้วเฮ็ดให้น้ำเด้อเด้อ
เฮ็ดหยังน้อปู่เอ้ย
เพิ่นเป็นพระภูมิอยู่นี่คือกันเพิ่นอยากได้อังเพิ่นต่างหาก
อืม
คันใดแล้วเฮ็ดให้น้ำเด้อเด้อ
โอ้เฮ็ดให้อยู่ปู่เฮ็ดให้อยู่
แล้วอยู่ดอกแล้วอยู่ดอกศาลาเฮาแล้วอยู่ดอก
อืม
ป่ากำลังมีกำลังสร้างกำลังแปลง เดี๋ยวปูสีเสริมเดี๋ยวปูสีซอย
อืม
ได้แล้วรู้จักกลับมา เฮ็ดมาสร้างร่วมกันเด้อลูกหลานเอ้ย
สาธุ
ตีดากาลาติตุโนมาลาติตุกูปูสีเดกาลาอาอีอีกาลาติตุปะปะลิสุกะติกะ คมาทลุกะ โตเดนะกะปะตินะปะโอเดกาลาติกาโอเดกาลากาลิกะปะลิกะมาลาติกุปะลาติกะ อูเดกะติตานะบูดุกะตาเดโดกะไอโปโอจิกาไอดิไอ กูกาลาติกาลาตายทกูปะสร้างเด้อลูกเด้อสร้างเฮ็ดทางเฮ็ดทาง เฮ็ดทางก็มาลาตาดดิดูกูพาลาปะปะกาลาตาดิกูลาปะปะกาลาติกูบูดูกะเดวลีกาลาติตกาลาก็ปะดุจิกาลาปะกูลาปะปะคุกาลาไอ
โอ้สั่งเนาะมานี่สั่งช่วยกันเด้อ
เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ด เจ็ดแปดตัวละกันมาตัวนู้นกะลีดูกูป้าป้าไปชูดูกูดูกะไปชิกลันปูนี่ก็อะไรดูดูกะป้าละที่ที่ปูกันนี่ไอ้ไอ้กูกะที่ดูใกล้ๆลูกดูใกล้ๆดูใกล้ๆล่างเก้าเจ็ดตุกมาละที่ดูกะละเจ็ดเจ็ดแปด เก้าเจ็ดลูกที่ดูดูกะละตัวด้วยดิปูดูกันนี่สั่งลูกสั่งสั่งลูกสั่งเจ็ดเจ็ดแปดตัวมาเลยที่โอบาลาดีเดกาปาดีเราเลยกะลาดีดูกูไปที่ดูกะลาดีดูลาลาลากะลาดีดูอะไรเดกะลาดูกปาดดีดีอูลาปาลาดากูกะลาดีปูลาลาปูลาลูกปูลาลูก
โอ้มนต์จ้ะ
สั่งสั่ง
นิมนต์นิมนต์ปู่
สั่ง เก้าเจ็ดน้ำตูเดกะลามาดาดีดูกะปาโอเลดีก็ไปตูดีกะตูเดกะลาบาดี